เป็นไงครับ เหนื่อยไหมครับ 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 โอ้โห ดูเหนื่อยเหนื่อย ดูเหนื่อยเหนื่อยเมื่อยล้า พักผ่อนก่อน เดี๋ยวเรามาเล่น ก่อนนอน โอ้ยังไงบน โอ้ เดี๋ยวเรามาฟังนิทานกันต่อนะครับ เรามา เราพลิกตัวเล่นก่อนนะ พลิกตัวเล่นก่อนนะครับ ใส่ชุดอะไร ชุดปิกาจู มาขอมือหน่อยครับ มาพลิกตัว เอาฝั่งนู้นมาช่วย เดี๋ยวป้าช่วย มามือมา มามือครับ ขอมือหน่อยครับ ขอมือหน่อยครับ ฮึบ มา มาพลิกตัว อีกนิดนึงอีกนิดนึง โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว มาอีกรอบอีกรอบสู้ๆ มาป้าช่วย อุ้ยจุ๊บโอ้ไม่ไหวไม่ไหว แขนนี้ต้องหลบมาก่อน แขนนี้ต้องยกขึ้นมาก่อน มาครับมาครับโอ้ยโอ้โห ติดแขนครับติดแขนยกแขนหน่อยครับ เอาโอเค เยี่ยมเยี่ยม ชันคอขึ้นครับชันคอขึ้นคอได้แข็ง เป็นไงครับเป็นไงความรู้สึกเป็นไงครับ ดีไหม รู้สึกเป็นไงบ้างครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ รู้สึกดีไหมครับ รู้สึกยังไงครับ รู้สึกไงครับมังกรครับ โอ้รู้สึกดีไหมครับ โอ้รู้สึกดี อ้าวเริ่มจะคลานหรือยังครับ เริ่มคลานไหมครับ เสียงดังเลยมังกร เป็นไงเหนื่อยหรือยังหัด คว่ำตัววันนี้เป็นไงบ้างครับจะ3 เดือนแล้วนะพรุ่งนี้จะครบ3 เดือนแล้ว คลานได้ยังยกหัวหน่อยชันคอขึ้นค่อยๆชันอย่ากระตุกอย่ากระตุก เหนื่อยยังเหนื่อยยัง เดี๋ยวกลับคืนเดี๋ยวกลับคืนเริ่มคลานไหมครับ โอ้ เหนื่อยยังถ้าเหนื่อยบอกนะ ผมยังไม่ขึ้นดีเลย เหนื่อยยังครับ สู้ๆคลานมาคลานมา โอ้เหนื่อยยังครับเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้วเดี๋ยวพอก่อนเดี๋ยวพอก่อนนะ พอก่อนนะ